เทเข้าไปนิดนึงนิดเดียวนะครับโดยมากแล้วมันสีมันจะเข้มขึ้นเวลามันสุกนี่คือหอยขมนะครับ ผมชอบแกงอย่างเงี้ย นี่ครับ
กะทิ100%ตาอร่อยดี การันตีคุณภาพกว่า 70 ประเทศ อร่อยดีทั่วไทย อร่อยไกลทั่วโลก
ทำให้ดูเลยก็แล้วกันใจใช่ไหมโอเคนะ เอาละครับวันนี้เราจะมาทำแกงคั่วหอยขมที่ผมใส่แว่นเนี่ยนะเพราะว่ามันเริ่มแก่แล้วไง <laughs> มองไม่เห็นนะครับแกงคั่วหอยขมนี่ของโบราณเลยนะแล้วก็ของดีมากเลยสิ่งแรกเนี่ยติดจุดไฟนะครับ ถ้าหม้อก้นหนาเนี่ยจะดีกว่านะแล้วก็ใส่น้ำมันเข้าไปนิดเดียวใช้เครื่องแกง2อย่างนะครับเพราะว่ามันเป็นเครื่องแกงเผ็ดกับเครื่องแกงคั่วนะ แล้วก็เอาเครื่องแกงใส่เข้าไปในนี้ เห็นไหมมันเป็นก้อนอ่ะ เราดูดิมันกลายเป็นเครื่องมันเป็นก้อนมันไม่ได้ ไฟ แล้วมันเป็นก้อนถ้ามันเป็นก้อนนะผู้ชมก็ง่ายนิดเดียวนะเอาหัวกะทิอร่อยดีเนี่ยนะครับ เทเข้าไปนิดนึงนิดเดียวนะครับนี่เขาเรียกว่านิดเดียวนะ <laughs> เพื่อให้มันละเลงได้ ต้องผัดให้สุกนะไม่งั้นเขาจะภาษาฝรั่งเขาจะเรียกว่าภาษาไทยเขาจะเรียกว่าปลา หมายความว่าเครื่องแกงผัดแล้วไม่สุก โอเคอย่างนี้ก็ใช้ได้นะผมขอใส่นิดนึงแล้วผมจะใส่น้ำมันอีกนิดนึงโอเคครับ นะครับ โอเค ผมขอเอาน้ำมันมาใส่นิดนึง นะครับ ผัด ให้หอม และให้สุกมันจะเปลี่ยนสีด้วยนะท่านผู้ชมเพราะว่า โดยมากแล้วมันสีมันจะเข้มขึ้นเวลามันสุกนะครับ โอเค ได้แล้วครับท่านผู้ชมก็เอา นี่ มาใส่ ทำง่ายที่สุดเลยนะ แต่คนไม่รู้ว่ามันทำง่าย แล้วเร่งไฟเลยตอนนี้คน ให้ทั่ว นะ แกงเดือดอ้าวเดือดแล้วนะครับ ผู้ชมก็เอา เนี่ยใส่เข้าไป นี่คือหอยขมนะครับ สมัยนี้โชคดีมากเลย เมื่อก่อนนี้ต้องจุ๊บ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 แล้วก็หอยขม เดี๋ยวนี้เขาแกะมาให้ เมื่อสมัยก่อนต้องมานั่งดูดกันนะ ใส่หอยขม ให้หอยขมร้อนแล้วสุก โดยมากแล้วหอยขมที่เขาแกะแล้วเนี่ย มันสุกมาแล้วนะ โอเคไหม เอานะครับ เดือด ก็เอาชะอมมาใส่ เยอะๆนะครับ อุ้ยแกงน่ากินเลย นี่ แล้วก็ใบชะพลู ใส่เข้าไปในนี้ ทำให้สลด เนี่ยท่านผู้ชม ผมชอบแกงอย่างเงี้ย คลุกคลิกเลย แล้วข้นดี อ้าว ไม่ใช้ไม่หมด เดี๋ยวไปชุบไข่ทอดก็แล้วกันเนาะ เนี่ยครับ ได้ละ อ่ะ ถามหน่อยอะรสชาติต้องเป็นยังไง มันมีหวานกับเค็มเท่านั้นเองนะ สิ่งที่ต้องทำก็คือ ผมขอชิมก่อน สิ่งที่สำคัญต้องชิม ไม่ชิมไม่ได้นะชิมก่อน โอเค หอม ใส่ความหวาน ไม่ให้มันหวานเยอะนะ ให้มันมีความรู้สึกว่ามันหวานกะทิ ไม่ใช่แกงคั่วนี่ไม่หวานนะครับ แล้วถึงจะใส่น้ำปลา ก็คนให้มันได้ที่ก่อนนะ แล้วก็ใส่น้ำปลา นะครับ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะ ค่อยๆใส่ เสร็จแล้ว ตอนนี้ผมก็ปิดไฟ ลืมนะ ปิดไฟท่านผู้ชม แต่ว่าปิดไฟเลย เพราะว่าเนี่ยไม่อยากให้สุก อยากให้มันเป็นสีสวยๆ แล้วผมเอาเก็บไว้ข้างนอก อีกนิดนึง แล้วคนให้เข้ากันนะ ของพวกนี้มันคือสี เราอยากได้สีที่สวย โอเคครับ เดี๋ยวก่อนนะ โรยด้วยนี่ก่อนนะ นี่ อ่ะ นี่ครับ เสร็จแล้ว แกงคั่วหอยขม ง่ายๆ ทำง่ายมากเลย ลองทำดูนะครับ เอาละ เห็นไหมถ้าจะใช้ไฟแรงเกินไปเนี่ยมันก็จะติดที่ก้นหม้อนะแต่นี่ไม่